นี่ฟีเจอร์ที่เราเข้าไปในแอป แล้วก็เป็นการ summon รถออกมานะครับ ก็จะมาแล้วรวดเร็วด้วย มีเสียงนี่นะครับ เสียงตดนะฮะทำทำไมวะเนี่ย ใครอยากให้มัน feeling ร้อนๆเนี่ยเขาก็มีโหมดแคมป์ไฟ เออมันร้อนวะร้อนร้อนร้อน อันนี้เนี่ยก็เอาบอกตรงว่าก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะครับ วันนี้นะครับแพนอยู่ที่ Paseo รามคำแหงนะครับ ซึ่งด้านหลังแพนนี่ก็จะเป็นศูนย์ส่งมอบนะครับ แล้วก็จำหน่ายนะครับ Tesla ของประเทศไทยนะครับ ที่ตอนนี้เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวนะครับ เราเข้า Paseo มาเราก็จะผ่าน McDonald's เค เอฟ ซี Villa เห็น Starbucks ก็จะเห็น Tesla อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับที่แพนจะมาขับจะเป็นรุ่นเดียวกับทุกคนนะครับที่สั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทย เฮ้ยมันมีอะไรที่แตกต่างรู้สึกเปลี่ยนไปไหม แล้วก็ดูว่าฟังก์ชันการใช้งานจริงเนี่ยที่หลาย ๆ คนเขาแซวว่า Tesla ไม่ใช่รถยนต์แต่ว่าคือ gadget ที่ฉลาดมาก ๆ คันหนึ่งเนี่ยจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปทดสอบรถกันนะครับ เรามาดูซะหน่อยว่าอาคารของ Tesla เนี่ยศูนย์ส่งมอบรถแล้วก็เนี่ยมีกี่ชั้นยังไงบ้างนะครับ มีด้วยกัน สอง ชั้นไม่รวมชั้นใต้ดินนะครับ ข้างหลังแพนก็ได้เป็นชั้นที่ให้สำหรับคนที่จะ walk in เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าโมเดลไหนเหมาะกับเรานะครับ รุ่นไหนดีจะเป็นธรรมดาเป็น performance เป็น long range นะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะมา test drive ก็จะมานั่งรอที่ตรงนี้นะครับส่วนชั้นที่ สอง ก็จะเป็นชั้นของคนที่ส่งมอบรถก็จะต้องขึ้นมาในเลื่อนทางนี้ตามมาครับ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นของการลงทะเบียนนะก็จะมีจุดลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้นะฮะที่เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าเป็น policy ของทาง Tesla นะครับที่จะไม่อยากให้เห็นหน้าพนักงานนะฮะแล้วก็จะมีห้องที่ สอง ก็คือห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่เขาจะให้ดูวิดีโอเป็น orientation นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาตัดตรงจุดนี้ไปแล้ว เนื่องจากว่าเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสรถตัวเองเร็วขึ้น แล้วก็เร่งขั้นตอนในการส่งมอบให้ได้รับรถได้เร็วขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมาทางนี้ครับลงลิฟต์ไปนะครับชั้น บี หนึ่ง เพื่อที่จะไปรับรถของตัวเองนะครับ ซึ่งก็จะมีที่เขาเรียกว่า เอฟ เอ็ม Radio Learning Section นะครับ จะเป็นการเหมือน phone in เข้าไป ให้ทำตามว่าโอเคสตาร์ทรถยังไง ปรับเกียร์ยังไง ปรับแอร์ยังไง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมก็ถึงจุดส่งมอบรถของ Tesla แล้วนะก็สังเกตว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาส่งมอบรถได้วันหนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ คันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะคาดหวังว่าเฮ้ยคุณมารับรถแล้วจะได้ขับ Tesla ป้ายแดงเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าคุณหมดสิทธิ์นั้นนะครับ เพราะว่ารถทุกคันที่เขาส่งมอบเนี่ยจะเป็นป้ายขาวหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็น Tesla ป้ายแดงบนท้องถนน อันนั้นคือรถของ Grey Market ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบรถกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ฟีเจอร์แรกก็คือ นี่ฟีเจอร์ที่เราเข้าไปในแอป แล้วก็เป็นการ summon รถออกมานะครับ เราก็กดเลยครับ กดค้างไว้นะฮะ เป็นมาตรการความปลอดภัยที่เราจะต้องกดค้างไว้นะฮะ นี่ ก็จะมาแล้ว รวดเร็วด้วย แล้วพอถึงปุ๊บนะครับ เราก็ทำการปล่อยมือครับ อ่า แค่นี้นะครับ เราก็ขึ้น Tesla ได้แล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยกันนะครับ มาเริ่มเลย โอเคมา ไป โอ้ยหัวกระชากกันทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าตัวสยามพรีเมียมเอาท์เลทมา ก็มีการ <laughs> ทดลองเร่งนะครับ ไม่ได้บนถนนจริงนะ ก็เป็นถนนข้างในของเขานะครับศูนย์ถึงร้อยเออดูว่าอัตราเร่งเป็นยังไง ก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ของ Tesla เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Performance นะ ก็คืออยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาที เออเราก็กดไปประมาณเกือบเกือบสี่ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถคนนั่งกันเต็มนะครับ <laughs> นั่งกัน ห้า คนน้ำหนักปกติก็หนักอยู่แล้ว สอง ตันครึ่ง มีคนเพิ่มอีก ห้า คนก็หนักไป โอ้โห เกือบ สาม ตันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะกับสเปค แต่ผมถือว่าขับได้ดีมันแล้วก็รุนแรงแบบสนุกมากๆนะครับสำหรับ Tesla Model Y Performance คันนี้นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือพอเราเข้ามาเราจะสังเกตว่าเอ้ยด้านบนเนี่ยเขามี Panoramic Glass Roof นะครับที่ทำให้แบบเฮ้ยรถมันดูใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้น แล้วก็มีความแบบติดใจว่ามันจะร้อนไหมนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ แดดกลางหัวเลย ก็เอาจริงๆร้อนไหมก็ถ้าถ้าจับอ่ะมันร้อนแหละ แต่ว่าถ้าเอาแบบความร้อนที่แผ่ลงมา ผมว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้น เพราะว่าเออเขาก็มีเคลมไว้ใน spec sheet ว่าแบบมีกระจกที่แบบกัน ยู วี เอ ยู วี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าก็มีเค้าลางความจริงค่อนข้างเยอะ คือมันไม่ได้แบบเนี่ยเอามืออังเหนือหัวเงี้ยไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็แอร์ของ Tesla ก็ต้องบอกว่าก็เย็นเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็สู้ความร้อนที่แผ่จากข้างบนได้แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้มัน feeling ร้อนๆเนี่ยเขาก็มีโหมดแคมป์ไฟที่ผมลองกดเมื่อกี้ มันก็จะทำให้มันร้อนมาเลยนะฮะแต่อยากลองอีกรอบนึง Toy Box นี่เปิดแคมป์ไฟ อ๋อต้องจอดก่อน ต้องจอดก่อนงั้นเราจอดเลยนะฮะ อยากอยากลองอยากลอง ไหนลองดิ มันจะร้อนเลยเหรอ เออเหมือนร้อนวะร้อนร้อนร้อน เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้ความร้อนนะครับ ของแดดตอนเที่ยงที่ประเทศไทย ก็เปิดโหมดนี้ไปด้วยนะครับ มันก็จะมีความแบบ อุ่นๆละอุละอุมานิดนึงนะฮะทำทำไมวะเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Tesla เนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นรถยนต์ขนาดนั้นนะครับ เขาเป็น gadget ที่สามารถขับได้มีล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในของเขาเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ลูกเล่นที่บางทีเราอาจจะงงว่า เอ๊ะเขาใส่มาในรถทำไมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูฟีเจอร์คร่าวๆกันนะครับ ก็ เราจะควบคุมรถทั้งหมดเนี่ยผ่านแดชบอร์ดข้างหน้านะครับ หน้าจอเดียวเลย ซึ่งก็จะดูการใช้งาน Energy ใช้พลังงานได้นะครับ ดูกล้องได้ มีปฏิทิน แล้วก็มีพวก Arcade อย่างเงี้ยนะครับ Arcade ก็จะเป็นเกมนะครับที่เราจะเห็นคนมาทำคลิป เอ้ยมาลองเล่นเกมในตัว Tesla กันนะครับ ก็สามารถเล่นได้แต่ว่ารถก็จำเป็นจะต้องจอดนิ่งนะฮะ แล้วก็ยังจะมีพวก Toy Box นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับในการเปลี่ยนสีรถหรือว่ามีเสียงนี่นะครับ เสียงตดนะฮะ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เสียงเนี่ยไปดังที่ตรงไหนนะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาบอกตรงว่าก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะครับ แต่ว่าโอเคมันก็เป็นลูกเล่นที่ที่เขาก็ใส่มาให้หรือว่าเนี่ยจะมีเป็น romance นะครับ คือเปิดปุ๊บแล้วก็จะมีเหมือนแบบเนี่ยเป็นไฟ ผิงไฟเหมือนแบบมานั่งเดทกันในรถกันอะไรก็มีเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลูกเล่นที่ถือว่ารถยนต์ทั่วไปเขาก็ไม่ได้ใส่กันมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเขาก็เป็น gadget อย่างหนึ่ง แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ พวกนี้ก็จะมีการอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับ เหมือนเราอัปเดต Android เหมือนเราอัปเดต iPhone นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาตลอดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการร้องคาราโอเกะบนรถด้วย แล้วก็มีพวก Spotify หรือมี Tidal นะครับที่เป็น Music Streaming ต่างๆ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับ Tesla เนี่ยยังไม่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้นะครับ แต่ในอนาคตก็อาจจะมี ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ตามที่เขามีให้มาก่อน ก็จะมีฟีเจอร์การโทรเข้าโทรออกอยู่แล้วนะครับ มี Spotify ต่างๆ ที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่หลายๆคน concern ก็คือเรื่องของ Map หรือว่า Navigation นะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ย Navigation ของของ Tesla เนี่ยถือว่าฉลาดมากนะครับ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมลองซูมซูมให้ดู Response มากนะครับ แล้วก็detail หลาย ๆ อย่างเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เรา search ว่าสมมติไป Central World อย่างเงี้ย ก็ search เจอโดยในเวลาที่ไม่นานนะครับ แล้วก็มีการ suggest route มาหลาย route เลยว่าเราจะเลือกไปทางโทเวไปทางรถธรรมดาไม่ขึ้นทางด่วนอะไรเงี้ย สามารถไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างดี อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมออกมาจาก Paseo รามคำแหงใช่ไหมมาที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทก็ใช้ map ของ Tesla อันนี้ก็ response ดี แล้วก็นำทางได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ถือว่าประทับใจมากๆ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองขับ Tesla Model Y Performance นะครับ ก็ประทับใจนะครับ ประทับใจอย่างที่บอกไปหลายรอบว่าเออเราก็รู้สึกว่าเป็น gadget มีล้อที่ขับสนุกประมาณนึงเลยนะครับ ยิ่งเป็นรุ่น Performance ยิ่งดีเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองรุ่นอื่นๆ ก็ลองติดต่อทาง Tesla ไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเอารถไปคืนเขาก่อนแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ